นะครับ
เล่นสุดจี
เออเนาะเห็นหน้าจอครูอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
เห็นจ้า
อ่าโอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาเรียนในเรื่องของเทคโนโลยีกับการพัฒนางานอาชีพภายในชุมชนหรือท้องถิ่นนะครับ ก็คือเราจะไปเรียนรู้กันว่าในท้องถิ่นของเราเนี่ยในในชุมชนของเราเนี่ยจะต้องมีเทคโนโลยีอะไรไปที่จะไปช่วยเขานะครับทำให้งานที่มันเกิดขึ้นในชุมชนเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับพูดถึงนะครับ อันดับแรกเลย เอาทำไมมันตืดตืดตืดเอาอ่ะครูจะถามก่อนว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ ที่จำเป็นต่อการตัดสินใจเลือกใช้เทคโนโลยีในการแก้ไขปัญหา
ตัวกินนะ
มันมีปัจจัยอะไรบ้าง ตอง อย่าพูดเยอะครูถามตอง
โอเค ขอโทษ
มันมีปัจจัยอะไรบ้างครับอะอะไรบ้างที่ทำให้เราเลือกใช้เลือกที่จะตัดสินใจเอาเทคโนโลยีนี้ไปใช้
กูให้ใครตอบอะ
ตอง
ตรงไหนอ่ะ
หญิง ตองหญิง ตองหญิง มันพูดเยอะ
มันอยู่ด้วยเหรอ
มันมันอยู่ไหม
มันไปแล้วมาเอามันมาแล้ว
มันอยู่ข้างล่างอะล่างโต๊ะเก้าอี้
มันขายของหรือเปล่า
ตอง เออ สงสัย อ่ะ ตอบครูใครก็ได้ ตองชายก็ได้ครับ มันมีปัจจัยอะไรบ้างเอ่ย ที่ทำให้เราตัดสินใจใช้เทคโนโลยี
ความสะดวกสบาย
หนูอยากตอบด้วย
อ่า ความสะดวกสบายหนึ่ง สองอะไรนะ
ก็แบบว่าเวลาเราไม่เข้าใจแล้วก็แบบ search เน็ตหาอย่างเงี้ย
ความจำเป็น
ได้ปะ
อ่า ความจำเป็น ถูกต้อง เรานายนายต้องหาคำพูดดีๆสวยหรูแล้วนะ นายต้องไปฟังคำคมแล้วนะ
ก็หนูนึกไม่ออกอ่ะหนูนึกออกแต่แบบนี้
อ่า อ่า ก็คือหนึ่งความสุเอ่อความสะดวกสบาย ความจำเป็น ความจำเป็นในที่นี้ก็คือความต้องการของมนุษย์ แกจำได้ไหมหกหกสาเหตุหรือว่าหกปัจจัยอ่ะ มันมีเรื่องอะไรนะ ความต้องการของมนุษย์ ความสะดวกสบาย การเปลี่ยนแปลงของโลกอะไรพวกนี้นะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราเลือกใช้เทคโนโลยีนะครับ ทีนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเลือกใช้เทคโนโลยีเนี่ยนะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่า ปัญหาที่เราจะเอาเทคโนโลยีไปแก้ไขปัญหาน่ะ มันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ครูก็จะให้พวกเรานะครับ ไปหาปัญหาที่เกิดในชุมชนนะครับ หรือว่าความต้องการอะไรที่เกิดในชุมชนนะครับ โดยที่นะครับ ปัญหาพวกนี้พวกที่อยู่ในชุมชนเราก็จะยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรื่องของอะไรในทุกวันนี้มีปัญหาอะไรบ้างที่อยู่แถวๆบ้านเรา
โควิดได้ปะ
โควิดก็ได้นะครับ
โควิดสิบเก้าค่ะ
ถ้าสมมติเอ่อเป็นปัญหาที่อยู่โซนชะอมก็จะเป็นปัญหานักท่องเที่ยวเยอะใช่ไหมในช่วงหนึ่งอ่ะช่วงที่เขากางเต็นท์อ่ะใช่ไหม
ใช่
อ่ามันก็จะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวเนาะเพราะว่านักท่องเที่ยวมันเยอะจนเกินไปแล้วก็ รถก็ติดใช่ไหมรถก็เยอะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อะไรเงี้ย
แต่ว่าชะอมรถเยอะจริง
ใช่ กูไปเซเว่นโอ้โหโดนตลอดเลยรถยังเยอะไม่มีที่จอด
เยอะไม่เท่าบ้านเรานะ
นะครับ อ่าหรือว่าเป็นปัญหาอ่าหมอกควันแต่ว่าจังหวัดเราไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเคสตัวอย่างก็คือปัญหาหมอกควันนะครับก็จะส่งผลกระทบถึงการท่องเที่ยวบ้างเอ่ยแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาด้านวิสัยทัศน์ในการขับขี่นะครับ
ปัญหาเศรษฐกิจ
เอาง่ายๆนะครับก็คือเราอ่ะต้องไปศึกษาก่อนว่าปัญหาที่อยู่ในชุมชนของพวกเราอ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับ นะครับทีนี้นะครับการสำรวจปัญหานะครับในชุมชนหรือท้องถิ่นเนี่ยเราต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่า ปัญหาที่อยู่ในชุมชนน่ะ มันมีสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับมันมีปัญหาอะไรบ้างมันมีสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วก็มันมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไรได้บ้างนะครับจำไว้นะแพลตฟอร์มของคุณจะมีอยู่สามอันหรือว่า อันก็คือหนึ่งปัญหาที่อยู่ในชุมชน สอง สองคือสาเหตุที่มันทำให้เกิดปัญหาแล้วก็สามแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับในวันนี้นะที่เราจะได้ทำกันนะครับ ทีนี้นะครับ การที่เรานะครับอันดับแรกเลยการที่เราจะไปหาค้นหาปัญหาเนี่ยเราจะต้องมีการสำรวจปัญหาในชุมชนซะก่อนนะครับการสำรวจปัญหาในชุมชนนั้นก็คือเพื่อที่จะทำให้เรารู้เนี่ย ทำให้เราทราบว่ามันเกิดปัญหาอะไรบ้างนะครับทั้งในเรื่องของเอ่อข้อมูลพื้นฐานของชุมชนนะครับหรือว่าในเรื่องของขอบเขตของชุมชนข้อมูลพื้นฐานในที่นี้ก็ยกตัวอย่างเช่น ชุมชน ของชะอมเนี่ยมีลักษณะยังไงนะครับเป็นมีลักษณะเป็นมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับรวมไปถึงว่าข้อมูลพื้นฐานต่างๆในเรื่องของเอ่อตำบลชะอมนี้มีอาณาเขตเท่าไหร่ตำบลเขาเพิ่มมีอาณาเขตเท่าไหร่นะครับล้วนแล้วแต่เป็นการสำรวจเนาะข้อมูลพื้นฐานของชุมชนนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการสำรวจปัญหาในชุมชนนั้นนะครับก็ จะก็ก็มีวิธีการคือเราจะตีตารางออกมาเลยว่า เราจะไปสำรวจปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็นะครับ มันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับโดยวิธีการสำรวจข้อมูลนั้นจะมีทั้งหมดสี่วิธีนะครับก็คือวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีที่หนึ่งอ่าหน้าจอชัดไหม ถ้าถ้าไม่ชัดครูครูโพสต์ไอ้ใบสไลด์ไว้ให้แล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปกลับไปดูก็ได้นะครับ นะครับวิธีที่หนึ่งนะครับก็คือเราจะสำรวจปัญหาของชุมชนเนี่ยจากตำรานะครับตำราในที่นี้ก็เป็นพวก แผ่นพับของชุมชนนะครับหรือว่าเป็นข้อมูลพื้นฐานของชุมชนนะครับวิธีการสำรวจจากตำรานั้นนะครับข้อดีก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายและเวลานะครับเพราะว่าเขาจะรวบรวมข้อมูลไว้ในหนังสือเล่มเดียวนะครับหรือว่าในแผ่นพับเล่มเดียวนะครับส่วนข้อเสียนะครับก็ต้อง ดูว่าไอ้ตำราหรือว่าหนังสือที่เขาเอามาให้เราสำรวจเนี่ยมันเชื่อถือได้หรือเปล่ามันมีความถูกต้องหรือเปล่านะครับแล้วก็ มันมีความทันสมัยของข้อมูลหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าไปสำรวจข้อมูลตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับซึ่งมันก็ล้าหลังอะเนาะนะครับ ทีนี้แบบที่สองนะครับก็คือวิธีการสำรวจแบบสังเกตนะครับแบบสังเกตก็จะมีข้อดีก็คือได้ข้อมูลครบถ้วนเชื่อถือได้เพราะว่าเราไปสังเกตด้วยตัวเองใช่ไหม แต่การสังเกตนั้นอาจจะไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลได้ครบทุกแง่มุมนะครับบางทีเราอาจจะไปสังเกตแค่ นักเรียนในโรงเรียนแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าร้านค้าร้านขายของชำมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือวิธีการสังเกตนะครับ ส่วนต่อไปวิธีการสัมภาษณ์นะครับวิธีการสัมภาษณ์เนี่ยเป็นวิธีการที่ดีที่สุดเลยนะในการสำรวจปัญหาในชุมชนนะครับก็คือ เป็นการที่เราลงไปสัมภาษณ์เลยเราลงไปถามตัวต่อตัวเลยนะครับว่าเฮ้ยข้อมูลมันเป็นยังไงบ้างนะครับมีข้อเท็จจริงยังไงนะครับนักท่องเที่ยวมาเยอะวันไหนมันมีมลภาวะทางอากาศหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับข้อดีคือได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับก็คือข้อเสียคือเราจะเสียเวลาเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ เราจะใช้เวลากับการใช้ค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนเยอะเพราะว่าเราต้องไปสัมภาษณ์ทุกๆหน่วยงานทุกๆอย่างนะครับที่อยู่ในชุมชนของเรานะครับ และข้อสี่แบบสอบถามนะครับแบบสอบถามก็คือเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งแล้วก็ไปถามเขานะครับว่า เราจะถามคำถามอะไรเขานะครับเราจะสำรวจปัญหาอะไรเขานะครับข้อดีก็คือประหยัดเวลามากกว่าการสัมภาษณ์แน่นอนนะครับแต่ข้อเสียคือมันเหมาะสำหรับกลุ่มคนที่สามารถอ่านออกเขียนได้นะครับแล้วก็ เป็นกลุ่มคนที่ต้องสามารถให้รายละเอียดของชุมชนได้นะครับนี่คือวิธีการเนาะ ก็คือวิธีการจะมีทั้งหมดสี่วิธีการนะครับก็คือจากตำราจากการสังเกตจากการสัมภาษณ์และจากแบบสอบถามนะครับ ต่อไป ประเภทของปัญหานะครับ ประเภทของปัญหาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ประเภท นะครับ ประเภทของปัญหาแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ประเภทคือหนึ่งปัญหาด้านเศรษฐกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขาดแคลน การ ขาดแคลนปัจจัยการผลิตนะครับ หรือว่าการเป็นการถือครองที่ดินภัยธรรมชาติอะไรพวกนี้นะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาของทางด้านเศรษฐกิจ ภัยธรรมชาติเป็นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจยังไง มีใครตอบพูดได้บ้าง
ส่งผลต่อเศรษฐกิจไงครู
ถูกต้อง
อย่างน้ำท่วมก็ค้าขายไม่ได้
ใช่ เอาง่ายๆเลยเนี่ย อย่างโควิดเนาะใกล้ตัวเราที่สุดแล้ว บางคนคือ พิษเศรษฐกิจนี่รุนแรงมากก็คือขายของไม่ได้ทำงานไม่ได้นะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นที่เขาเอ่อ ให้คนงานใช่ไหมยกเลิกแคมป์คนงานที่กรุงเทพ อะไรพวกนี้ก็ก็ถือเป็นพิษของเศรษฐกิจนะครับ เป็นปัญหาด้านเศรษฐกิจนะครับ ส่วนปัญหาด้านสังคมนะครับ ก็จะเป็นพวกเรื่องของคุณภาพของคนนะครับ คุณเอ่อปัญหาด้านความเป็นอยู่ ปัญหาด้านความมั่นคง อันนี้พวกเราน่าจะรู้กันดีอยู่เนาะ นะครับ ชอบไหมชอบชอบคนนี้ไหม
อืม
ชอบคนนี้ไหมปัญหาด้านในเรื่องของสังคมอ่ะ <laughs>
พูดได้เหรอ
ไม่ได้พูดชอบไหมถามว่าชอบไหมเฉยๆ
<chuckles> อืมไม่อยากเลย
เหมือนเหมือนนาราคุณรู้จักนาราปะ
เออเออที่มัน
ชอบคนนี้ไหม
ถ้าถ้าชอบไปเหมาเอ้ย
แต่ก็โดนจับหรอกครูอ่ะ
ถ้าถ้าไม่ชอบคือเหมาใช่ไหมแต่ถ้าชอบคือไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ใช่
อ่านั่นแหละก็คือปัญหาด้านสังคมนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ที่คนนะครับ ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่ที่คนความเป็นอยู่ความมั่นคงนะครับ ปัญหาด้านที่สามนะครับ คือปัญหาด้านวัฒนธรรมนะครับ ก็คือให้เรามองถึงค่านิยมเนาะอยากได้อยากมีอยากได้เทคโนโลยีอยากได้โทรศัพท์ใหม่อยากได้วัตถุอะไรที่มันดีขึ้นอะไรพวกนี้มันเป็นปัญหาในด้านของวัฒนธรรมค่านิยมนะครับ รวมไปถึงปัญหาในด้านภูมิปัญญาต่างๆนะครับ แล้วก็ปัญหาด้านสุดท้ายคือปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้ก็น่าจะเห็นได้ชัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภัยธรรมชาติ ก็ถือว่าเป็นทั้งปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนะครับ รวมไปถึงมลภาวะมลพิษต่างๆนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาเลย ซึ่งเขาก็เลยได้แยกปัญหาประเภทของปัญหาออกเป็นทั้งหมดสี่ประเภทนะครับเนี่ยในวันนี้ที่ครูจะให้พวกเราไปหาปัญหาในชุมชนและท้องถิ่นเนี่ยครูจะให้มาแยกประเภทด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าแล้วกันเกริ่นๆไว้ก่อนนะครับ อ่า เสร็จแล้วนี่ หมดแล้วนี่
แค่เนี้ย
เออ แต่ทีนี้เวลาที่เหลือนะครับ เวลาที่เหลือให้พวก
ทำใบงาน
เรานะครับ เอากระดาษหนึ่งแผ่นนะครับ เอากระดาษหนึ่งแผ่นขึ้นมาแล้วหรือว่าในสมุดก็ได้นะครับ ให้เขียนชื่อวิชาชั้น ชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้นักเรียน สำรวจ ปัญหาภายในชุมชนหรือท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ทำไปทำเป็น mind mapping นะครับ mind map นะครับ พร้อมวาดภาพระบายสีให้สวยงาม เอาแค่ปัญหาเฉยๆนะครับ เอาแค่ปัญหาในชุมชนกับท้องถิ่น
ส่งตอนไหนคะ
ส่งตอนไหนก็ได้
ส่งไหนอะ
แต่ทีนี้
ส่งปีหน้า
ไม่ใช่นะครับ แล้วทีนี้นะครับ เวลาส่งนะครับ เข้ามาดูในในห้องนะครับ ครูทำเป็นติดประกาศไว้แล้ว ให้ถ่ายรูปโพสต์ mind map นะครับ ในโพสต์นี้นะครับ ครูได้ถ่ายเอาใบงานลงให้ดูแล้วนะครับ ถ่ายลงตรงนี้ได้เลยนะครับ เอา วาดรูประบายสีให้สวยงามแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแล้วในสัปดาห์หน้า
ไม่มีสีอ่ะคุณ
เออ เอาปากกาแดงปากกาน้ำเงินก็ถือว่าเป็นสีเหมือนกันนั่นแหละ เออ แล้วสัปดาห์หน้านะครับ เราจะมาลองวิเคราะห์กันว่าปัญหาที่พวกเราหามาเนี่ย ปัญหาที่พวกเราหามา มันอยู่ในประเภทไหนบ้างนะครับ ทั้งหมดสี่ประเภทนี้นะครับ โอเค
โอเคจ้า
โอเคจ้า ไม่ยากใช่ไหม